สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เขามารับชมคลิปนี้ อีก เบิ่งอีกกิจกรรมหนึ่งของโชคอนันต์ฟาร์มครับวันนี้ ออกมาลากมาแก้ไม้ไผ่ครับวันนี้ มาแก้ไม้ไผ่ไปเฮ็ดย่อปลาแก้ว ใครอยากได้ปลาแก้วอยากได้กุ้ง ก็โทรสั่งมาเลยครับเป็นปลาแก้วแห้งหรือปลาแก้วสดครับปลาแก้วสดมาเอาเองครับอยู่โนนกะหลงครับ ตำบลโนนกะหลงอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล ตอนนี้มาลากไม้ไผ่ครับไปเฮ็ดย่อ วิวก็งามครับเขตตำบลโนนกะหลง อันนี้วัดโนนกะหลงครับวัดบุผารามใครอยากสนใจอยากมาเที่ยวก็มาครับอยากมาทั้ง ขี่รถมาก็ได้ครับหรือว่าใครอยากมาทั้งน้ำก็สนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง สี่ครับ มี ผ้าล่องเรือ ชมวิวมีกุ้งเต้นให้กินครับ ตลอดปีครับตลอดปี กินกุ้งชมวิว ต้มปลา เรายาปลากีอยากซื้อมากครับอย่าลืมซื้อมาเพื่อไอ้โซเฟอร์ครับเรือน้ำก็แล้วกันเรื่องเราบ่ค่อยมักปานไหนเราแต่ว่าเราขาวบ่กิน ออกเรือนี่ประมาณชั่วโมงละร้อยครับคันไผอยากนั่งเรือชมวิวกินกุ้งชั่วโมงละร้อยติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง สี่ครับ ติดต่อได้ตลอดปีครับอยู่ในเขต นาน้ำตำบลโนนกะหลงอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ วิวงามๆครับขี่เรือ ชมวิว ยามแล้งยามเช้ายามเช้ากับยามแลงครับจะวิวดี ครับฝากน้ำครับเป็นกิจกรรมของอีกกิจกรรมหนึ่งของโชคอนันต์ฟาร์มครับ อย่าลืมอย่าลืมฝากน้ำเดี๋ยวไผมา เที่ยว แบบบรรยากาศดีๆอยากขี่เรือ โอเคนะครับเนาะจบไปซ้ำนี่สักก่อนคลิปนี่เดี๋ยวคลิปหน้า ภาพเบิ่งหยังก็ติดตามเอากันแล้วกันครับ